สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับ กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ
หลงกลิ่นใจ
แล้วก็แบตสองลูกเหมือนเดิมนะครับ
นี้
แบตตัวนี้สองลูกเหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกับลิเธียมนะครับลิเธียมไม่ได้ต่อนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันตัดการทำงานแล้วครับชาร์จนะครับชาร์จตัดตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟเนี่ยบายพาสตรงมาใช้โหลดแล้วนะครับ นี่นะครับโหลดที่เห็นไหมครับ โอเคนะครับโหลดที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดวัตต์นะครับตอนนี้ครับ มีตู้เย็นนะครับทีวี นะครับ มีตู้เย็นทีวี อ่า ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พัดลมอีกสองตัวนะครับตอนนี้นะครับ ใช้ฟรีๆไปเลยนะครับจากแผงตรงเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับนี่ตู้เย็นลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับโทรศัพท์ iPad นะครับ นี่พัดลมตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับอากาศร้อนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ กินที่หนึ่งร้อยเก้าแปดสิบเก้าวัตต์นะครับ ไม่ดึงไฟจากแบตเลยนะครับเนี่ยศูนย์แอมป์นะครับเนี่ยศูนย์แอมป์นะครับไม่ดึงไฟจากแบตเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ สี่แผงนะครับ สี่แผงแผงใหญ่หนึ่งนะครับแผงเล็กอีกสามแผงนะครับ พี วี นะครับ พี วี มายี่สิบหกโวลต์นะครับมาที่กี่แอมป์มาที่สามแอมป์นะครับ นะมาที่สามแอมป์นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็เรามาดูไอตัว แอมป์ขาขาเข้านะครับมาที่ ประมาณสิบสองแอมป์นะครับ พี วี มานะครับ พี วี มาสิบสองแอมป์นะครับ แล้วก็เลี้ยงไปที่แบตประมาณสองแอมป์ครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ไฟนะครับแล้วก็ ใช้ไฟทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ มี ทีวีหนึ่งนะครับตู้เย็นหนึ่งพัดลมหนึ่งพัดลมสองนะครับชาร์จแบตนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ไฟกลางวันนะครับแต่กลางคืนต้องเพิ่มแบตนะครับผมต้องเพิ่มแบตนะครับ ตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วเต็มแล้ว สักพักแล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ตู้เย็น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  ไม่มีไฟหลวงนะครับนี่ ตู้เย็นก็เปิดอยู่นะครับเย็นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ